พยักหน้าแบบขั้นสุดยอด นี่ <laughs> คือการพยักหน้าแบบขั้นสุดยอดเลย <laughs> สงสัยต้องพึ่งใจโลต้องฝึกใจโลป่ะเขาเปิดใจโลนิดนึง ฝึกสะบัดตีใช้ใจโล โอ้โหหลงหายใจไม่ออกสวัสดีครับสวัสดีครับ ปอเบลซีเฮดครับ เข้ามาฝากติดตามด้วย เฮ้ยเขาทำอะไรกันระเบิดแล้วเหรอ น่าจะต้องปรับเยอะกว่านี้วะ เฮ้ยโปไอ้ก้างโปแล้ว 200% ไปเลย เอาตรงนู้นดีกว่าวะตรงนู้นมันโล่ง โอเคสะบัดน่าจะได้ โอ้ไม่ได้วะ <laughs> ลำบากแท้ โดน เฮ้ยบอท ปั่นเสร็จไวเกิน ภาพกากเลยพอมาเล่นปรับภาพต่ำ
พี่ก้างอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ ไอ้โดดอะไรโดดบงโดดเบา โดนพอใช้เจโรมันดูง่ายกว่าว่ะเดี๋ยวนี้
เหรอ
เวลาสะบัดตีอ่ะ คุณวอนบัดดี โดน ได้ฮาร์ดเลยเหรอ ก้มก้มก้ม เฮ้ยปั่นเยอะเนี่ยเครื่องเนี้ย ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นไป ว้าวจะมาช่วยเพื่อนเหรอ ดีใจดีแท้ แต่มันจะเอาตัวไม่รอดนะจ๊ะ อุ้ยเครื่องนี้ใกล้เสร็จกว่าเยอะ กระทืบเสร็จต้องวาร์ปกลับไปสาวแล้วมีคนไปช่วย ฮายสวัสดีครับฮาย เล่นผมไม่ไหวครับเล่นทั้งวันยังไม่ได้เรื่องเลย มันต้องฝึกเล่นเยอะมากเขาแอบเขาแอบเขาแอบ เขาแอบ นี่เดวิดนี่ยังไม่เคยเจอว่ะ แผลหนึ่งไป หันซ้ายหันขวาโอเค เหนื่อยแล้ววะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ปล่อยไปก่อน โดน FC ครับพี่ FC ครับ FC ครับ สวัสดี FC สวัสดีจ้าขอทืบแป๊บ กำบิงดักไปดิ มันก็แอบยากอยู่ด้วย มันจะง่ายกว่าแต่มันก็แอบยาก ไปไหนแล้ววะ เพราะมือผมไม่นิ่ง สวัสดี ย่อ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  เฮ้ย นี่ไง อ้าววิ่งติดอย่างนี้เรียบร้อย เอ้ย เนื้อมี skin ทองสุ่มพอที่หินเองผมสุ่มไปเกือบ200ยังไม่ได้ skin ทอง สักตัวตู้นั้นอะ ก็เสียดาย โอ้ยโอ้ยสะบัดใจโลสะบัดใจโล ไม่สะบัดแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยจะไปสักเท่าไหร่หรือต้องปรับ300นะ เอา300มันก็ดูจะเยอะไปโอ้ยตรงนี้มันวางทะลุไม่ได้ลืม กำแพงตัวนี้มันควรทำให้วางทะลุได้นะ เฮ้ยคนที่เป็นคนนั้นเนี่ย คนนี้เป็นคนนั้นเนี่ย อุ้ย ขอบคุณที่ส่งดาว10 ดวงครับคุณดารันพร150น่าจะพอได้ เฮ้ยเออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ 36,000 องศาเมื่อกี้ เฮ้ย ชิบหายไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ FC ครับสวัสดี FS 66ครับ โอ้ทะลุไม่ได้โหลืม ตรงนี้แม่งคือตรงนี้มันทะลุไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ ไปครับ บิงทะลุมิติ โดน มาออแล้วกันอยู่ในช่องนี้วะ เอ้ยไม่โดนอีกนิดเดียว บิงลอยฟ้าหน่อยลอยยังไง บิงขึ้นไม่ได้ แต่แล้วมันบิงขึ้นได้ที่ไหนแล้ว เงยหน้า เฮ้ยน่าอยู่ตรงโน้น เงยหน้า เอ้ยอุ้ยนี่สะบัดใจโลอันเนี้ยดอกเนี้ย มันก็ดูสะดวกดีแหละแต่ว่า ต้องฝึกอีกเยอะ อุ้ยขอบคุณที่ติดตามครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวก้างครับจากช่องทาง YouTube นะ อุ้ยโดดใหญ่โดดใหญ่ วัน อยู่ตรงโน้น โอ้ย มา อยู่ปะวะ เฮ้ยไปดึงว่ะ พวกนี้มันเอา เฮ้ยมันจะเอาเรื่อง น่าอยู่ใกล้ๆ โดนดิดึงหลังไปดิโดนดึงหลังไปดิ เป็นระเบิดแฟลชเหรอ ไม่ใช่ผมนึกว่าระเบิดแฟลช วิ่งวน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  อุ้ยเสร็จว่ะ ยิง แล้วลูบิวหน่อยวะลูบิวยังไม่โดนเลยตอนเนี้ย เขาวนมากๆว่ะ โดนไปดิ เอ้ยหุยเอ้ยเอาว่ะ โดนได้ไงวะสะบัดใจโลแบบมั่ว เอาว่ะต้องไปฝึกใจโลแล้วว่ะยิง เล่นไม่โหดเนี่ยยังงงฝั่งเลยว่าฝั่งไหนหันซ้ายฝั่งไหนหันขวา เมื่อเขาฉีก กลับไปเฝ้าเลย เห็นนะเห็นนะ โดน เฮ้ยโหไม่โดนอีกนิดเดียวเองโถ เอ้ยสะบัดใจโลเบาๆจุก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 เอ้ย เออตรงนี้น่าเปิดใจโลตั้งนานแล้วเดี๋ยวนี้ ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย โอ้ยเขาหิวกันยับเขาหิวกันยับ เขาหิวกันยับ เจอเขาเด็ด โดน เป็นนะครับที่เหลือ หลุมขึ้นแล้วเนี่ยมีกุญแจเปล่า ขอซื้อเพิ่มแป๊บ เมื่อกี้ฮิวกันอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ยผีใจโลเข้าสิอะไรคือผีใจโลวะ ผีใจโลคืออะไรครับ มันมีกุญแจป่ะ ย้อนดูให้หน่อยดิ โหดจังเปิดโปรครับ จริงๆไม่ได้ใช้หรอกแกลงใจโล ใช้โปรเนี่ยแหละ นี่มันสะบัดง่ายดีนะ จึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ย เขาไปหนีกันไปฮิวตรงไหนวะ นี่เจอแล้วลุงบิว ไม่ได้ไม่ได้ตามไม่ทันก็ไม่ต้องฝืน นี่ไง ผีใจโลเข้าสิงครับ ผีใจโลเข้าสิงครับผีใจโลเข้าสิงครับ <laughs> เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน เออเนื้อเปิดใจโลเล่นโคตรง่ายเลย ไอ้ก้ามันจะโชว์โปรแล้วว่ะ อยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอกพวกเนี้ยอยู่ใกล้ๆกัน โนกุญแจโอเคงั้นเล่นได้แบบสบายใจนะ เฮ้ยช่วยแล้วว่ะ หรือว่าผีใจโลผมเข้าสิง เฮ้ย เดวิด ถือกล่องพยาบาล เฮ้ย มาไหนอยู่ไหนจ๊ะ เขาวิ่งไปนู่นโอ้ลุงบิววิ่งไปนี่ไม่เอาเอาเดวิด ได้คนเนี่ย ดักหน้าปากซอย เฮ้ยกดตีไม่ติดโหถ้าตีติดอะโดนแล้วกดตีไม่โดนเมื่อกี้ ผมตีกดไม่โดน เอาวิ่งติดถังไฟวิ่งติดถังไฟวิ่งติดถังไฟอ้าวเรียบร้อยดิวิ่งอย่างเงี้ย ล่วง เฮ้ยเขาแอบตู้อ่ะ ตู้มีอยู่ไม่กี่ที่หรอกลุงเบล รู้เปล่า เฮ้ยไม่ได้แอบตู้อ่ะผมมองไม่เห็น เฮ้ยโหไม่โดน ผีใจโลผีใจโลผีใจโล <laughs> อะไรวะ แล้วโหดเฉย เปิดใจโลแล้วโหดจัดอ่ะ ควรไปฝึกเล่นกันได้นะเนื้อใจโล พยักหน้าแบบขั้นสุดยอด <laughs> นี่คือการพยักหน้าแบบขั้นสุดยอดเลย <laughs>